ถ้าไม่บอกวันนี้ไทยรัฐทีวีเราเลิกกัน
อุ้ย
ว้าย แต่ว่าถ้าเราเลิกกันไม่ใช่คุณผู้ชมเลิกนะทางเราหลุดออกไปก่อนเลยเอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าเราบอกชื่อเนี่ยคุณแม่มันก็อาจจะเศร้านิดนึงแต่เราไม่ทำให้คุณแม่เศร้าเกินเราเป็น feel ใบ้ๆอารมณ์ให้นึกถึงเขาได้ไหมอ่ะ
สักนิดนึง
ครับ
แม่เอาเหรออ่ะ
อ่ะเริ่ม
เอาเดโนวันเอาค่าทีเดียวเนาะ
ถึงไปแล้ว
ถ้าหลุดไปต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ
สำหรับคนที่เพิ่งมานะคะแองจี้นะคะสร้างเรื่องนะคะคุณผู้ชมกำลังจะบอกใบ้ว่าคู่รักดาราที่เขารักกันมาตั้งนานแต่ไม่ยอมอะไรกันสักทีมันมียังไงมันมี feel
ก็คือหลายคนจับว่าอะไรสิก็จนไปโยงไปถึงคู่น้องไผ่น้องน้ำตาลคู่ณเดชน์ยายาหรือคู่ของคุณโบเมลดาคุณอเล็กตอนนี้เลยไปถึงคุณปุ๊กลุกคุณไม้ไปอีก
ไปอีกเหรอ
แต่คู่นั้นน่ะคือเขาเป็นแฟนเขายังไม่แต่งงานแต่คู่นี้เขา
ว้าย ว้าย มือไม้อ่อนเลย
มือรัวมาก
โซพลิก
แสดงว่าคู่นี้เขาแต่งงาน
คืออันนี้ที่เอางี้แล้วกันก็คือแบบว่าจะเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันก็คือว่าที่รู้ว่าทำไมถึงจะเลิกจะลาจากเนี้ยก็คือเนื่องจากคุณผู้ชายเนี่ยเขาดันไปปริ้นเอกสารในที่ทำงาน ปริ้นเอกสารที่จะใช้ในการประกอบการหย่าร้างน่ะ มันก็คือตอนแรกก็คือเอ้ยมีทรายมีอะไรเงี้ยเขาก็ไปปริ้นพวกแบบบัตรประชาชนก็มีใบทะเบียนสมรสซึ่งเขาแต่งงานแล้วเขาจะไปทำอะไรเอ๊ะไปยืนเขาเรียกว่าอะไรไปค้ำประกันกู้บ้านเหรอมันก็ไม่ได้ใช้หรือเปล่า อะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะมีการเขียนคำลงคำร้องบอกว่ามันจะมี pattern เวลาเราไปอำเภอว่าเราจะไปทำอะไร เพื่อนร่วมงานป้าแม่บ้านเขาก็เลย
ว่าเดินมาปุ๊บแล้วมองเห็นแล้ว save memory เลยว่านี่คือเอกสารแล้วแบบอะไร
แล้วปรากฏว่า เพื่อนเนี่ยเพื่อนของหนูเนี่ยก็ทำงานอยู่ในองค์กรประมาณนั้นก็เลยมากระซิบให้ฟัง
3 ต่อเท่านั้นถึงแองจี้เลยอ่ะ
รวดเร็วยิ่งกว่ารถไฟ
นั่นแหละ ก็ประมาณแค่นี้ค่ะนะคะอย่าด่าเลยหนูเลยหนูก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเท่านี้
ถ้าเราพูดชื่อไปรายการเราปลิวค่ะ
เราขออยู่นานๆกันไปได้ไหม
มัน3 วันเองที่จริงที่
อย่าให้เป็นสถิติของไทยรัฐเลยรายการ
ไม่ใช่3 วันแล้วก็วนซ้ายวนขวาแล้วเผาไม่ใช่นะคะอย่าให้อยู่นาน
เอาสิเธอ
เอาที่จริงมีอีกคู่ด้วยแหละเป็นคู่เด็กวัยรุ่น
ไอเราก็ขยันเปิดประเด็น
แล้วคู่เด็กวัยรุ่นล่ะอะไร
คู่เด็กวัยรุ่นนี่คือแบบโบ๊ะบะเลย
ว้าย
เพราะตอนแรกอ่ะเราก็รู้เขาคบกัน
เอา
แล้วเขาไปรับไปส่งกันที่ตึกอุ้ยแต่ตึกเรารู้เลยตึกเนี่ย
ว้าย
เสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าต่างคนต่างยากพอ search ชื่อไปรู้เลยปรากฏว่าตอนนี้ฝ่ายชายก็จะถอยแล้วไง
ยากอะไร
มันยากตรงที่ว่าคือเป็นคนเข้าถึงยากแล้วก็จะมีความแบบประมาณว่าเปรียบเทียบกันแบบว่าไม่ให้คนนั้นไม่ให้คนนี้รีบรอพอคนนี้รู้คนนี้ก็กลัวว่าแฟนคลับจะหาย FC จะหายไปส่วนตัวผู้หญิงเขาก็เต็มที่เขาอยากให้เปิดตัวผู้ชายเขาก็ไม่เปิดไง
นี่คือเรื่องสมัยนี้เหรอ
สมัยนี้ค่ะ
เข้าใจเป็นแบบสมัยก่อน
ประมาณแบบนี่คืออัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยเพราะว่า
สมัยอาแอดสมบัติเมื่อก่อนที่เปิดเผยไม่ได้ว่ามีภรรยา
เราจะเข้าใจเนาะ
หรือเปล่า
คืออย่างเงี้ยเอาตรงคือเวลาเราไปเจอพี่ๆน้องๆหรือเจอเพื่อนๆน้องๆในวงการเนี่ยเขา เล่าสารทุกข์สุขดิบให้เราฟังเนาะเราก็ฟังแหละแต่เราคือแบบบางทีก็เอ้ามันใช่เหรออะไรเงี้ยบางทีเราก็อยากจะแย้งแทนคู่นั้นคู่นี้แต่ก็คือ เอามันพูดไม่ได้บางทีเขาเอาตรงเดี๋ยวเขาวันเนี้ยหนึ่งเมื่อกี้โทรไปเช็คว่ายังเลิกอยู่ปรากฏว่าอีกวันเอ้าไปนั่งดูหนังด้วยกันพอเจอหน้าเรารู้ว่าจะเข้ามาทักนุ่นสไลด์ตัวหลบไปเลย ลงไปข้างล่างเลยแล้วก็
แต่ว่าเอาจริงๆนะอยู่มาในวงการอันน่ารักน่ารักเนี้ย
น่า
เวลาข่าวที่มันเป็นอะไรลอยๆหลุด่มามันแม่นหมดเลยมันใช่หมดเลยอ่ะเหมือนมันใช่อ่ะ
ใช
เอาเถอะที่อย่างนี้คิดว่ามันก็เหมือนกับคน นักแสดงคนดังก็เหมือนเราบางทีอ่ะอาจจะทะเลาะกันแล้ว
เหมือนเรานั่นล่ะ
ใช
แบบแล้วเดี๋ยวเราก็มาดีกันไอ้วันที่เราแบบรู้สึกว่าอุ้ยเราของระแหงเราก็ไม่อยากบอกใครเธอเพราะจริงๆบางทีมันก็ยังไม่ชัวร์
่ แล้ว ค่ะถูก
เดี๋ยวกลับมาใช่ไหมสมมติว่าฉันจะเลิกกับแฟนฉันฉันก็มาบ่นให้เธอฟังอย่างเงี้ยอุ้ยอยู่นี่ก็คือไปเล่าต่ออย่างเงี้ยปรากฏพอกลับมาดีปุ๊บก็สุนัขหมู่อย่างเงี้ยมันก็
อาหารหมาไป
แล้วคือปรากฏว่า ย้อนกลับไปเมื่อกี้ก่อนคือคู่ที่เขาปริ้นเอกสารน่ะแล้วมัน คือพี่ผู้ชายเขาก็เป็นอาชีพไม่ใช่อาชีพเขาเรียกว่ามีความนิสัยส่วนตัวเนาะชอบไปปริ้นอะไรที่ของส่วนกลาง
อ๋อแล้วยายแม่ป้าแม่บ้านเขาก็จะสอดส่อง
นึกออกไหม บางที มันฉีกมันทิ้งมันสำเนาถูกต้องมันก็ฉีกเหมือนก็อะไรอย่างเงี้ยไง
แล้วทำไมเขาไม่รู้จักนวัตกรรมย่อยเอกสารล่ะ
ก็นั่นแหละแล้วเขาชอบไปใช้ที่ส่วนกลางแล้วคนส่วนกลางก็ชอบรู้ไงเช่นนะไปกู้ยืมบ้านที่ไหนเป็นหนี้ใครหรือบางทีเครดิตบูโรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
รู้อีก
เดี๋ยวบางทีฝากลูกน้องไปช่วยปิ้นอันนี้ให้หน่อย
มี ใช่ แล้วมันมีครั้งหนึ่งแล้วเขาก็วีนป้าแม่บ้านนะป้าแม่บ้านโดนพักงานเลยนะคะ
วุ้ย
อุ้ยอ่ะ
ป้าแม่บ้านก็เลยว่าหนูเบาๆหน่อยหลังจากได้ยินข่าวว่าวันรู้เลยเครื่องไกลแองจี้เบาๆหน่อยไม่มีที่ทำงานแล้วเศรษฐกิจช่วงนี้
แล้วตอนนี้ ป้าไปแล้วนะจ๊ะป้าหลุด
ป้ายังอยู่เพราะป้าก็เนียนบอกว่าโอ้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อย่างเงี้ย
อ่
เนี่ย
โอเคคนดูบอกว่าโอเคแล้วฉันยังดูไทยรัฐทีวีต่อได้
ะ
โอ
อุ้ย
โอ้
เคเอาขอบคุณ
ขอบคุณนะแม่
ขอบพระคุณขอบพระคุณนะคะ
มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
น้อยเอ็นดูหนูด้วยฮะอะไรนะอ้อยฮะอ้อย
ใครคืออ้อย
โอ้ลืมบอกอันนี้น้องอ้อยนะคะเขาจะเป็นคนบอกเรื่องราวให้น้องแองจี้เขาจะไปอยู่ที่ที่เลยน้องอ้อย
เนี่ยนะ
นี่คืออ้อยค่ะ
อ้อย
อะไรนะอ้อยมีอีกคู่หนึ่งเหรอพี่แองจี้ลืมไปหรือเปล่ามีอีกคู่นะ
น้องอ้อยเนี่ยนะ
แบ่งบ้างเจอรายการ on air อีกหลายวันอีกนาน
มีหลายวัน
โอเคอ้อยเอาหนูทำหน้าที่ดีมากเลยลูกเดี๋ยวหนูทำหน้าที่ต่อไปนะหนูขอไปฝั่งสาทรหน่อยนะแม่อยากรู้ว่าฝั่งสาทรคู่นั้นเขายังอยู่ดีมีสุขไหม
เอาที่อย่างนี้
ว้า
สาทรนะที่ตึกสูงๆกับลูกนะโอเคอ๋อเขาอยู่กันอยู่แต่เขาย้ายห้องแล้วอ๋อโอเคโอเครู้เรื่องลูก
เฮ้ย
แต่ที่ฉันรู้สึก
เฮ้ยหลายอย่างจังเลยอ่ะ
อ้อยขอบคุณนะอ้อยนะเดี๋ยวแม่ซื้อขนมให้เดี๋ยวเอาทองเลยทองแพงเอาเป็นทองหยอดไปก่อนเนาะ
เอา
พอยายแองจี้เขาพูดเขาเริ่มพูดกับตุ๊กตาเขาก็ดูเป็นเพี้ยนกันนะ
ไม่ปกติอ่ะมันยังไม่คุยอ่ะก็เพี้ยนอยู่แล้วพอคุยก็ได้เติมเต็มเลย